ทานะครับปงไปปลงไปไอ้ยึกก็น่าจะสุกแล้วโปอยู่บ้างม่น้อโรงแรมเนียนเลยเนียนเลยหกเองนะพี่นะเดียวนอนครับต้องมต้องา I oh <laughs> yeah. now my <Yeah>. <laughs> Oh, no. man.